สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องเด้อจ้ะมาต่อกันอีกแล้วนะคะเนาะ เก็บไปเรื่อยทำคลิปไปเรื่อยๆจ้ะ ที่ว่าจะเห็นอีหยัง โอ้ยลอยเห็นตะขาปันจ้ะ จ้าพี่ จ้าจ้าเจอตรงนั้น ป้าจะขามไปได้พี่น้องพี่น้องเอ๋ย เฮ็ดจังใดเลย อู้ เดี๋ยวเดี๋ยว หาทางลงกันจ้ะ โอ้ยใครทำหัวเขาหลุดนี่โอ้ยถนนถนนถนน ปุ๊บ โอ้ย เสียดายเนาะ จ้ะ นี่หัวตัวนี้หลุด นี่โอ้ยแข็งโป๊กเลยพี่น้องเอ้ย มือก็เจ็บบัดนี้ เฮ้ย เอามีดกัน มีดแฉะก่อนจ้ะ มีดจ้าพี่ แป๊บแป๊บ โอ้ยเจอเห็ดผึ้งเลือด นี่ผึ้งอันนี้ผึ้งหวานอันนี้ผึ้งเลือดจ้ะ จ้าพี่ไปไป เฮ้ย ได้แล้ว จ้ะพี่พรเจออีกแล้วจ้ะ ผึ้งหวาน กำลังงามๆเลยจ้ะ ค่อยตัดขาพี่น้อง ไปกันต่อ โอ้ย เลื่อน ทุเรียนจะได้กินไหมเนาะวันนี้เนาะ ทุเรียน จะได้กินบ่เนาะ
เดี๋ยวออกจากป่านี้เรา
ไปค่ะ อันนี้เห็ดอะไร
เราเดินเราเดินคนละข้าง
จ้ะอันนี้ก็เห็ดผึ้งเท่าจ้ะ ไป
เข้าเข้าหลายแบบ
เท่าหลายดอกแล้ว จ้ะหนูเข้าไปตรงนี้พี่น้อง มันมัวน้ำกันจ้ะจ้ะ
นี่มันก็ออกตามทางอ่ะ
ค่ะหนูหนูเดินทางทาง โอ้ย อุ๊ยเจอแล้วสองดอก อุ้ยสามดอก พี่พร มาอีกแล้ว จ้า อืม ไปจ้า ไปต่อกัน โอ้ยลืมปิดลูกไปก่อนจ้ะ อุ้ย ดอกอย่างนี้อย่างงาม โอ้ย ขาไปแล้ว ไป ไปต่อจ้ะ นี่ดอกนึงอยู่นี่ ดอกนึงก็งามงามพูดนะดอกนะ ดอกนั้นก็เทาไปเลย อืมพี่น้องเอ้ย อ่อนคัก มาเด้อจะมาเก็บเห็ดน้ำกัน มันมวนค่ะพี่น้อง เนี่ยตะกะ นี่ดู ให้เบิ่งก่อนจ้ะ พี่เอาเมื่อกี้ตีบ่เห็นดอกนี่ ยังเขามาพี่พี่น้องมีลูกมันพร้อมจ้ะมีลูกมันพร้อม ว้าย มีลูกเขาพร้อมมีลูกเขาพร้อม เอ้ย เบิ่งดู แม่เอาได้บ่ โอ้ย แม่บ่ได้จ้ะแม่บ่ได้ก็เป็นเชื้อไปขาเอาได้อยู่เด้อจ้ะ ขาแข็งโป๊กอยู่ ลูกเพิ่นนี่ลูกนี่ก็ได้จ้ะ โอเค ตัดขาก่อนจ้า ป้าปลานี่ไม่เห็ดลายจ้ะ เห็ดผึ่งหวานจ้ะ อันนี้ถ้าเป็นบ้านตีตีเอาอยู่จ้ะแต่ว่ามันนี่ส่งสียางไกลไหม ดอกใหญ่ๆนี่ เอาไปเห็ดผงพันจ้ะ เอาไปทำผง อันนี้เขาก็เอาไปได้อยู่ อันนี้เป็นเป็น อันนี้เพิ่นสปอร์เพิ่นค่ะดำๆเนี่ย เขาก็เอาออก นี่สปอร์เพิ่น ไปกันต่อจ้ะพี่น้องปิดไว้ก่อน ไป ปลาเสียเขามันจะมีเห็ดผึ่งหวานเนาะ เห็ดอันนี้ก็หลายหลาย พ่อกันยังเหินเทิงแล้ว วูนี่ตีเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ปัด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  ปัดปัดปัดมีลูกพร้อม มีลูกพร้อมจ้ะ นี่แมนบ่แมน บ่แมนลูกเพิ่นจ้ะ โอ้โห แน่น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  แน่นแน่นจ้ะ มึงเด้อ พุ่นนะตัวปันกองค่ะ อืม ไปไปไป นี่พี่น้อง ไปจ้ะ เฮ้ยปลาหน่อยๆมันกันแนมซ้ายแนมขวาแนมซ้ายแนมขวาก็เจอจ้ะ เจอไหมพี่ หนูเจอหลายดอกอยู่ เนาะ หนูเจอหลายดอกเลยแหละ ไป เจออีกแล้วเจออีกแล้ว เจออีกแล้วเจออีกแล้ว เห็ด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  เห็ดอะไรเห็ดผึ้งหวาน ขางามงามพี่น้องเอ้ย หาง่ายคักจ้ะมองนี้ คือว่ามันเป็นเขียวๆนะแต่ที่มันตัดกับสีน้ำตาลนี่จ้ะ ก็เลยหาง่ายเนาะ วู้พี่พอข้างหน้าเจ้าเบลเลอร์เธอ ข้างหน้าเจ้าน่ะดอกเบลเลอร์เธอ ดอกใหญ่คัก นี่
เก็บเลย
เก็บเลย สองดอก สามดอก
เดี๋ยวเราค่อยไป
อุ้ย
เรายังขึ้นไปไม่สุดเลยนะ
จ้ะ โอ้จะไปได้บ่เนาะ พี่น้องเอ้ย <laughs> ปาด เฮีย ได้อยู่ได้นี่จ้ะ เฮีย สะออนสะออน พี่น้อง เหมือนกันแหละปาดอันนี้ยิ่งสวย ขาสวยๆขาวสลวยคือคนเก็บ ปาดสะออนคักเต็มตะกร้าหน่อยแล้ว คุณจ้ะแล้วตักเจอดีดี โอ้เจอเห็ดดีดีค่ะ โอ้ยอันนี้ อือหือนึกว่าเห็ด เผิง ไม่ใช่จ้ะแมนล่ะเนาะแมนบ่พี่น้อง ฮะแมนบ่นี่ แมนบ่ค่ะ แมนบ่บ่แมน บ่แมนบ่แมน เห็ดอันนี้ เห็ดอันนี้หลายหลายพี่น้อง โอ้ย นี่ค่ะ เป็นก้อนๆเลย มันลงแล้วจ้ะ อันนี้เด้อค่ะมันจะเป็นสีชมพูเนาะ นี่ ดอกจะเป็นสีชมพูแบบนี้ถ้าดอกสีม่วงๆสี น้ำตาลไม่เก็บ เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว สองดอก นี่ตะมุหนึ่ง ตะมุที่สอง จ้า ตกก็ไม่กลัวหรอก จ้ามันตกแค่สิบเปอร์เซ็นต์เขาบอก จุ้ยสวย เออ ลุกขึ้นก็โอะลุกขึ้นก็เอะ ฝนมาแล้วพี่น้องเอ๋ย เป็นยังไงล่ะเจออีกแล้วจ้ะ เจออีกแล้วจ้ะกำลังตะมุเลย โอ้ยสวยงามตามท้องเรื่อง พาด นี่ดอกหนึ่งโดนไปแล้ว ดอกสวยๆจ้ะ เดี๋ยวเห็นอีกดอกหนึ่งอยู่นี่ ไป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  เห็ดกำลังออกจ้ะ ตอนนี้เมื่อยแล้วบ่ตื่นเต้นแล้ว เห็นเห็ดหลายแล้ว ตื่นเต้นไม่ออกแล้ว เห็ดมันจะออกใกล้ๆทางเนาะ ไปช้าๆถ้าไปเร็วเนี่ยบ่เห็นเห็ดเลยค่ะ มันซ่อนอยู่ มันแอบอยู่ ซ่อนสายตาตีไปไม่ได้
เนาะ
จ้า
ตาไม่ตื่น
ตีเห็นหมด นี่
หมานอยู่นะ
มานมานมานวันนี้ได้หลายดอก เด้อพี่น้องฟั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 งเด้อ
สงสัยมันอยู่ในใบไม้นี่มันก็มีที่หลัง
ใช่ ฟังเด้อจ้ะ โอ้นั่นข้างหน้าน่ะ ดอกหนึ่ง
แม่ไม่ใช่ค่ะ
นี่นี่นี่
นี่
เห็นบ่
แม่
แม่นบ่ นี่นี่ เล็ก
แม่นเลยละ
ๆบ่แม่นบ่
บ่
บ่แม่น เห็นแต่ขามันโดนกินไปแล้ว
แต่บ่
อุ้ย ขาสั่น ขาหนีบเอาจ้ะ จะดูดีๆก่อน แข็งโป๊ก แข็งโป๊กจ้า เมื่อวานนี่แซ่บแซ่บพี่น้อง เดี๋ยวเอาไปชุบแป้งทอดให้เด็กๆ ให้สามีกินฝรั่งกินจ้ะ แซ่บอยู่เด้ โอเค ไปไปกันต่อจ้ะ จ้าเจอแล้วจ้ะ เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ดอกสวยๆ ดอกสวยๆ โอ้ยพญาพญาพี่น้อง พญาเห็ด โอ้ยนางก็เกิดตั้งสี่วัน นางทำไมเกิดแบบนี้เนาะอยู่ข้างหน้าก็เห็นอีกแล้วจ้ะ เห็นอีกแล้วเห็นอีกแล้ว นางเกิดด้านซ้ายจ้ะ อืม อืม นี่สวยเนาะ สวยค่ะ เดี๋ยว ถมไปก่อนจ้ะ เก็บแล้วก็ปิดหลุม ถมไม่น้ำเสื้อมันอยู่นี่จ้ะ นี่ที่เห็นขาเพิ่นอยู่นี่ ขาเพิ่นอยู่นี่จ้ะ หัวไปใส่คือเห็นแต่ขา หัวไปไหนเนาะ ต้องย่างขาซาแล้วจ้ะงานนี้ ติเอานี่ก่อนจ้ะ นี่เห็ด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 ผึ้งเกาลัก ผึ้งเกาลักจ้ะ นี่ดอกหนึ่ง งามๆเลยจ้ะ เนี่ย เพ่งเล็งช้าๆ ถ้างั้นเราจะไม่เห็นดอกเห็ดค่ะ เพ่งเล็งช้าๆ อืม แม่นอยู่เด้นี่ แม่นอยู่เด้ค่ะ ดอกกำลังงามๆเนาะ พอดีเลย ดอกสวยๆจ้ะพี่น้องเอ้ยเห็ด นอนกินก็ส่วนน้อยจ้ะ
เรายังไม่ได้เดิน
จ้ะไปเดินไปเรา
แต่เพราะมันมีเห็ดที่เยอะเดินกลับข้างล่างเลย
จ้ะ เห็ดผึ้งเลือด เห็ดผึ้งเลือด เจอเห็ดผึ้งเลือดจ้า ได้อยู่ค่ะ แข็งอยู่ อันนี้บ่เอา เอาบ่เอาเนาะ เอาไปก่อนละจ้ะ เนี่ยดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง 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 นุ่นดอกหนึ่งจ้ะ นี่งามงาม กำลังตุมุเลย โอ้ย สวย เห็ดผึ้งเลือด อืม ขาแข็งแข็ง เห็ดผึ้งเลือดมันจะขึ้น ชอบขึ้นตามข้างทางสินะ ตามแบบว่ามีดินทรายสินะจ๊ะ นี่ยามร้อนมันก็สิแหล่
นี่แถวนี้ดิ
แหล่ปัดแหล่ปัด
ตามถนน
จ้ะ อือหือ สวยๆ จ้ะ ไปต่อ ป่าเขาแบบร่มรื่นแบบว่ามื้อนี้ดีแห้งจ้ะ ฝนบ่ตก ตกอยู่ตกน้อยๆเนาะจ้ะเนาะ ดูค่ะป่าทางนู้นน่าจะมีเห็ดพี่บอล ฝั่งนู้นข้างล่าง
เนี่ยเนี่ยอันเนี้ย
จ้ะ หนูว่านะ มีความรู้สึก วันนี้เราก็ได้หลายเห็ดเลยค่ะ ได้หลายเห็ดเลย เห็ดผึ้งเลือดก็ได้ เห็ดผึ้งขาลาย ไม่ใช่ขาลายไม่มีเนาะ เออพี่พรเห็ดผึ้งขาลายบ้านเจ้าไม่มีบ่ เห็ดผึ้งหวาน
ฮะ
เห็ดผึ้งขาลายบ้านเจ้าไม่มีบ่
ปลาไม่ค่อยมี
เนาะขาลายไม่ค่อยมีพี่พรบอก
มีแต่ขายลาดองคนไม่ค่อยมี
อ๋อ ขาลาดำ เจอแล้วจ้า เห็ดผึ้งเลือด คือมีดอกเดียวปกติจะมีหมูด้วยนี่ หาหมูเพิ่นก่อนจ้ะ หาหมูเพิ่นก่อน ปกตินางจะมีเพื่อนนะคะ ทำไมนางมีดอกเดียว นี่เด็กว่าแมน ไม่ใช่ไม่ใช่ อ่ะโอ้ย
ทำไม ไม่ตกขา ดอกนี้ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
อืม
มาเด้อจ้าพี่น้อง กินทุเรียนด้วยกันจ้า
หาด้วยกินด้วย
ทุเรียนอยู่ใกล้เอาหอบมาตั้งแต่อยู่บ้าน
ไปบ่กินเด้อ
พี่พรไม่กิน นี่ก็จะ
ไปทุเมืองไทยยังไม่กินเลย
ก็จะกินคูเดียวนี่แหละ อีกคูหนึ่งก็ตอนกินอีกรอบหนึ่ง
เดี๋ยวตัดขาเห็ดก็จบคลิปเลยนะคะ
โอ้ย โอ้ยนี่ไงถุงพี่พร เราเอาใส่เอาใส่ใส่ถุง
ฮะ โอ้เดี๋ยวใช่ใช่
จ้ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเดินข้างหน้า เราใส่กระเป๋า
รอก็
เอาเห็ดเอาดอกเล็กๆมันมาใส่ถุง
ดอกใหญ่ๆไม่ดีอ่ะ
บอ เบิ้ลบอก
แม่น
เออเดี๋ยวแต่ ไปจับเห็ดเกลือ นี่มีน้ำอยู่ มันเอาน้ำมาฝาก
เย็นๆเลย
จ้ะเย็นๆเลย ขอล้างมือหน่อย อืม กินทุเรียนคุกปลาเลยค่ะ ยังไม่ได้กินน้ำสักอึกเลย เห็นเห็ดก็วิ่งใส่วิ่งใส่ เห็ดบานเพนหลายหลายหลาย
เหมือนสีมันอ่อนนะทุเรียนสีมันเหมือนอ่อน
จ้ะ มันก็คงแซ่บ เห็ดบานเพิ่นหลายหลายพี่น้องเอ๋ย
นี่ยังไม่ไหลเท่าไหร่นั่น
หลายคัก มันยังไม่หลายเท่าไหร่พี่พรบอก มันมีหลายกว่านี้อีกพี่พรว่า
ป่านนี้จะเยอะ
อืม เดี๋ยวเราค่อยๆใช่ไหม
เดือนหน้านู่นเลยนะจริงๆแล้วมันออกเยอะเดือนหน้านะพี่ไม่เข้าใจทำไมมันออกเร็วจังปีนี้
คน มันอยากให้เราทำคลิป
การจะเห็นเนี่ย
อืม อากาศมันดีกว่า
เนาะพี่ว่ามันอยู่ที่อากาศด้วย
จ้ะ มีอากาศมาได้จ้ะพี่น้อง
เดือนหน้าวันที่สิบนู่นถึงจะเริ่มได้เก็บ
นี่ เอาอ่างพี่น้องทางผีก่อนเด้อจ้ะมาค่ะ กินทุเรียนด้วยกัน
ใส่จะหิวแล้วน้องตี
อืม อร่อยพี่บะมา
ไม่เอาจ้ะ
มันแซ่บนะ
บัว
มันไม่เหม็นหรอก
<laughs> ไม่ใช่กินมันหรอกมัน
มันมันหวานหวานเลยพี่พามันมัน
รสชอบ กินได้ตามสบายจ้ะ
อืม อยู่นอร์เวย์ประกาศเสือกินพี่น้องเอ้ยนอร์เวย์แพงคัก มานี่เห็น
ไอ้นี่ประมาณร้อยหกสิบร้อยเจ็ดสิบเนาะ
ร้อยแปด ร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบประมาณเนี้ย แต่ว่าหนูว่าร้อยห้าสิบไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้น่าจะเอาบินมาเนาะ
ไม่ร้อยห้าสิบแต่ว่าพอหนูจ่ายเป็นเงินโคนใช่ไหม
อ่า
มันก็บวกเพิ่มเงินพี่พร
อ๋อใช่
จ้ะ
เงินนอตมันไอ้นี่กว่า
อืม
ยี่สิบต่างกันยี่สิบ
จ้ะ อืม หวาน หวานมัน หอม
วางมันเถอะ
หอมกรุบปลาเลยจ้ะ อืม
อันนี้คืออยาก
แซ่บหลาย
ก็จะขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ฟินมาก
ดอก ดอกเล็กๆ ดอกใหญ่ๆใส่ตะกร้ามันจะได้ไม่เต็มตะกร้า
ใช่ อืม อีกลูกหนึ่งไว้กินตอนขากลับ อันนี้เอาไปกินอีกจ้ะ
ตีโชคดีมากเลยเนี่ย มันมา มันออกแล้วอะ
หนูโชคดีเนาะหนูมากับเห็ด
อุ้ย มันกระเผ็ดเลยของอ่ะ
มันแฟมันลูกชายหนูบอกว่ามาม่าตาเห็ดมัน
เราก็ลวกใส่นี่ไปให้เขา มันก็เหมือนกินสดๆนะ
มันไม่เหมือนกินสด
อืม เราจะกินทันกันไหมล่ะ
ๆรสชาติเป็นแข็งไปเลย โอ้แต่ว่าตอนไปเราก็ต้องเลาะเห็ดอีก
ใช่
ก็ตากได้ไหม ตากเอาดีกว่า
ตากก็ได้มีเครื่องอยู่
จ้ะ เพราะว่า
อ้าว ลืมไปว่ากล้องตีติดเปิดอยู่
อุ้ยนี่หนูเจออีกแล้วดอกนึง